อ่ะว่าด้วยเรื่องความชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแจก 6 ประโยคนะคะ ที่เราสามารถที่จะพูดเกี่ยวกับความรู้สึก ให้อีกฝ่ายตรงข้ามได้รู้ว่าเรารู้สึกกับเขายังไง 1. Ik ben zo blij dat we elkaar hebben ontmoet. Ik ben zo blij dat we elkaar hebben ontmoet. ง่ายๆเลย ฉันดีใจมากเลยที่เราได้รู้จักกัน ฉันดีใจมากเลยที่เราได้รู้จักกันที่เราได้เจอกัน 2. Ik vind je echt heel leuk. Ik vind je echt heel leuk. แปลว่า ฉันชอบเธอมากเลยนะ ฉันรู้สึกชอบเธอมากเลยนะ 3. Ik mis je als we niet samen zijn. Ik mis je als we niet samen zijn. แปลว่า ฉันรู้สึกคิดถึงเธอถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันรู้สึกคิดถึงเธอถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน 4. Je betekent veel voor me. Je betekent veel voor me. แปลว่า เธอมีความหมายกับฉันมาก เธอมีความหมายกับฉันมาก 5. Het voelt zo goed om bij jou te zijn. Het voelt zo goed om bij jou te zijn. แปลว่า ฉันรู้สึกดีมากเวลาที่ฉันอยู่กับเธอ ฉันรู้สึกดีมากเวลาที่ฉันอยู่กับเธอ Zes สุดท้ายแล้วนะคะ Ik hou van jou. Ik hou van jou. ตรงๆเลยไม่อ้อมค้อมนะคะ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ Tot de volgende keer.